โอเคนะครับ สวัสดีครับนะทุกคนนะครับนักกีฬาตกปลาทุกท่านนะครับ วันนี้เราจะมาตกปลานะครับ เราจะมา เปลี่ยนแนวนะครับ แนวแรกก็ไปตกปลาช่อนนะครับ แต่วันนี้จะมาตกปลาตะเพียนนะครับ หรือเขาเรียกว่าอีกชื่อหนึ่งก็เรียกว่าปลากระโห้นะครับ เป็นคลองธรรมชาตินะครับ สำหรับวันนี้ที่ผมใช้อุปกรณ์ที่ในการตกวันนี้นะครับ เป็นไม้อะไรไม่รู้ จำไม่ได้เนี่ย ค่อนข้างยาวนะครับไม้ แล้วก็ ต้องใช้ไม้ยาวๆนะครับ เพราะว่าไม้ค่อนข้างกว้างนะครับนี่เป็นไม้นี่ ไม้ตรงนี้ค่อนข้างกว้าง ส่วนเบ็ดผมใช้เบ็ดเบอร์ 3นะครับนี่ เบ็ดอยู่ตรงนี้ครับนี่ เบอร์ 3ส่วน ใส่ช็อกลีเนี่ยมัน ค่อนข้างน่าจะเล็กนะครับ เอาไว้ใส่ช็อกลิงเอาไว้ตกกุ้งนะครับ เอามาตกปลาตะเพียนได้นะครับใช้นี้ แล้วก็มีตะกั่วนะครับ ตะกั่วเล็ก แล้วก็อาหารเหยื่อที่จะใช้ในวันนี้นะครับ นี่ เป็นเหยื่อเม็ดนะครับ อาหารปลาดุกนะครับ เป็นเหยื่อเม็ดนะครับ อันนี้ เอาไว้โปรยนะครับโปรยให้ ปลาตะเพียนเนี่ยขึ้นนะครับนี่แล้วก็เราตก นี่เป็นอาหารเม็ดนะครับนี่ อาหารเม็ด อาหารปลาดุก นี่ แล้วก็อาหารที่เราจะ เกี่ยวเบ็ดไว้ตกปลานะครับปลาตะเพียน นี่ครับเป็นอาหาร คนละอย่างนะครับแต่ว่าอันนี้ เราไปแช่น้ำ ประมาณครึ่งชั่วโมงนะครับ ถ้าเราไม่แช่น้ำเนี่ยเราจะเกี่ยวเบ็ดไม่ได้นะครับ ถ้าเราไม่แช่น้ำ สมมุตินะครับถ้าเราไม่แช่น้ำเนี่ย นี่แบบนี้นะครับเพราะว่า อาหารเม็ดเนี่ยมันแข็ง นี่ จะเกี่ยวยากหน่อยนะครับเพราะว่ามันแข็งนะครับนี่ มันจะเกี่ยวยากหน่อย ถ้าเราเอาไปแช่แล้วเนี่ย อย่างนี้นะครับเราเอาไปแช่แล้ว มันจะเกี่ยวง่ายมันเกี่ยวง่ายหน่อยนะครับ นี่ครับนี่ นี่เรามาเกี่ยวเลยนะครับ นี่ เกี่ยวง่ายนะครับให้เราเอาไปแช่น้ำนิดนึงครับนี่ เท่านี้นะครับ นี่แบบนี้เลยนะครับ ก่อนอื่นถ้าเราจะตกเดี๋ยวเราต้องเอาแช่น้ำ ประมาณครึ่งชั่วโมงได้นะครับ แช่น้ำ เอาเท่านี้พอนะครับนี่ เอาที่ เราสบายใจเลยครับเอาเท่านี้ก็พอเอาไปจุ่มน้ำแล้วก็ยก ใส่ใน ถุงเนี่ย แล้วก็มัด เก็บไว้ครึ่งชั่วโมงครับแล้วก็เราเอาไปใช้งาน โอเคนะครับ เรามาตกกันเลยนะครับ Let's go ไปเลยครับ นี่ครับจัดไปหนึ่งแต้มนะครับ จัดไปว่าไซส์ใหญ่เลย เต็มมือนะครับนี่ตัวนี้ ไซส์ประมาณ นี่ สี่นิ้วมือนะครับนี่ตัวนี้ ไซส์ใหญ่พอ สมควรนะครับ เก็บใส่ในกระสอบเลย
เดี๋ยวอย่าดิ้น ใส่ในกระสอบเลย ใส่นี่
ยากอยู่กว่าจะได้ นี่ ใส่แล้วหนึ่งแต้ม โอเค เรามาตกแต้มที่สองดู จะกัดอีกไหม จะได้อีกไหม น่าจะได้นะ มา จัดอีกแล้วนะครับสองแต้มแล้วไซส์ใหญ่ๆแต้มที่หนึ่งก็ใหญ่อันนี้แต้มที่สอง ใหญ่อีกแล้ว นี่ ไซส์ใหญ่ สี่นิ้วมือได้ โอเคครับรอลุ้นดูต่อไป นี่ครับแต้มที่สามก็มานะครับ ช่วงนี้ปลาไม่ค่อยกัด เพราะว่าน้ำขึ้นเยอะ ปลากัดอยู่แต่ว่าไม่โดนเบ็ด ว่าน้ำขึ้นเยอะ ถ้าน้ำไม่วิ่งเนี่ยโอ้โหมีโอกาส ได้เยอะอยู่ นี่ครับเจอไซส์ใหญ่ นี่เท่ามือเลย ไซส์ประมาณครึ่งโลนะครับนี่ไซส์ใหญ่ ช่วงเช้าวันนี้นะครับ รับไปก็3แต้มอยู่ครับได้ แต่ตัวนี้ได้ใหญ่อยู่ ก่อนหน้านี้ได้ตัวเล็กๆมา จัดอีกแล้วนะครับสองแต้มแล้วไซส์ใหญ่ๆแต้มที่หนึ่งก็ใหญ่อันนี้แต้มที่สอง ใหญ่อีกแล้ว นี่ ไซส์ใหญ่ สี่นิ้วมือได้ โอเคครับ รอลุ้นดูต่อไป โอเคนะครับ วันนี้ประมาณ 2 ชั่วโมงนะครับ มาตกปลาตั้งแต่เช้าประมาณ 7 ชั่วโมง วันนี้ได้ปลาสะสมวันนี้นะครับ นี่ ได้เพียงเท่านี้นะครับ ใหญ่สองตัวนะครับ นี่ใหญ่ นี่หนึ่งตัว แล้วก็อีกนี่หนึ่งตัวนะครับ สำหรับวันนี้ ก็คือว่า พอเวลาแดดออกเนี่ย ปลาไม่ค่อยขึ้นครับ อันที่ดีเราต้องตกประมาณช่วงเย็นๆ นะครับ ถึงจะดีนะครับ ช่วงนี้ปลาไม่ค่อยขึ้นนะครับ วันนี้เราตกได้เพียงเท่านี้นะครับ ฝากด้วยนะครับ